ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับของเพื่อนๆเนี่ยเวลากดเข้ามามันจะเปิดหมดเลยนะครับ ก็ให้เราเปิดเฉพาะแอปที่เราใช้งานบ่อยๆ เท่ากับว่า ผมปิดเครื่องไปทั้งหมด 2,880 ชั่วโมงนะ เนี่ยไอ้ชั่วโมงตรงนี้แหละนะครับ ที่มันทำให้แบตเตอรี่เราเนี่ย cycle หรือว่าอะไรมันเพิ่มขึ้นแล้วก็สุขภาพแบตมันลดลงเพราะไอ้ตรงนี้แหละครับ ทั้งปีเนี้ยผมก็เลยลองใช้แบบนี้ปรากฏว่าเฮ้ยสุขภาพแบตมันไม่ลดจริงๆครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา แชร์ประสบการณ์นะครับ การใช้ iPhone ของผมนะ ซึ่งเครื่องนี้ก็เป็น iPhone 16 Pro Max นะครับ ก็ระยะการใช้งานก็ครบ 1 ปีพอดีนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ iPhone 17 ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ชมว่าผมใช้งานมันยังไงนะ แล้วก็ปรับแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมในคลิปนี้เนาะ เครื่องที่ผมใช้เครื่องนี้นะครับผมทำอยู่แค่ 2 อย่างเองนะครับ ก็คือ 1 เลยก็คือปรับในส่วนของซอฟต์แวร์นิดนึงเองนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือพฤติกรรมการใช้งานของเครื่องเรานะครับผมนะครับ ผมจะพูดในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ก่อนนะว่าผมไปทำอะไรกับมันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือตอนนี้ครบมา 1 ปีแล้วนะ เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูข้างในนะครับ battery health ตรงนี้ยังขึ้น normal อยู่นะครับ ตรงข้างล่างตรงนี้ผมจะกดเข้าไปให้ดูนะครับเนี่ยขึ้น normal หมดเลยนะครับ แล้วก็ maximum capacity ก็คือยังคงเป็น 100 อยู่นะครับ รอบการชาร์จนะครับอยู่ที่ 231 นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะไปให้ดูส่วนที่ผมปรับตั้งนะให้เรากดเข้ามาที่ setting หน้าแรกอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ general นะครับ พอเลือก general นะครับ เสร็จแล้วให้เลือกไปที่background app refresh นะครับ กดตรงนี้เข้าไปนะ ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับ ของเพื่อนๆเนี่ยเวลากดเข้ามามันจะเปิดหมดเลยนะครับ ก็ให้เราเปิดเฉพาะแอปที่เราใช้งานบ่อยๆ หรือว่าจำเป็นนะครับผม เพราะว่าไอ้เจ้าแอปพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่ปิดมันเลยนะขณะที่เราปัดหน้าจอออกไปอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเปิดมันอยู่เนี่ยแอปมันยังคงทำงานนะ มันไม่ได้หยุดทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกินแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะทำให้เครื่องมันร้อนไวนะครับ ผมก็มาปรับตรงนี้นะ ก็คือปิดแอปที่ผมไม่ได้ นำไป ใช้งานบ่อยๆนะครับ ที่ยังไม่จำเป็นเนี่ยผมก็ปิดไปหมดเลยนะครับ เหลือแค่ไม่กี่แอปเองนะ น่าจะ10กว่าแอปนะครับ จากที่แบบ 70-80 แอปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คืออันแรกเลยที่ผมทำนะครับ ผมทำแค่นี้เองนะครับในเครื่องนะ อย่างที่2เลยนะครับผมที่ผมปรับเปลี่ยนก็คือพฤติกรรมการใช้เครื่องของผมนะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนเจ้าเครื่องเนี้ยผมใช้เป็น iPhone 12 Pro Max อยู่ ผมไม่เคย ปิดเครื่องเลยนะครับ เครื่องนั้นผมใช้มาได้ประมาณ 4 ปีกว่า 5 ปีนะ ผมก็เปิดตลอดไม่เคยปิดเลยนะครับผมก็มาเปลี่ยนใหม่นะครับ ซึ่ง ผมปิดเครื่องก่อนนอนนะครับ ผมใช้วิธีนี้นะ ก็คือตอนก่อนผมจะเข้านอนเนี่ยนะครับ ก็คือผมจะเอาโทรศัพท์เนี่ยปิดเครื่อง แล้วก็ไปนอนนะครับ แล้วก็พอตื่นมาก็ค่อยมาเปิดทำแบบนี้มา1ปีนะครับ ผมจะสมมุติให้ดูนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันได้พักไปกี่ชั่วโมงนะครับ อย่างเช่นนะครับ อันเนี้ยคือผมอาจจะเข้านอนตอนประมาณเอาดึกหน่อยก็ได้นะ สัก 3-4 ทุ่มก็ได้นะครับ เอาสัก4ทุ่มแล้วกันเนาะ4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืน 1 2 3 4 5 6 ผมตื่นประมาณ6โมงประมาณวันละ8ชั่วโมงนะครับ ก็คือ8ชั่วโมงคูณด้วย30นะ240ชั่วโมงแล้วนะครับ คูณไป1ปี คูณ12 เท่ากับว่าผมปิดเครื่องไปทั้งหมด 2,880 ชั่วโมงนะ เนี่ยไอชั่วโมงตรงนี้แหละนะครับ ที่มันทำให้แบตเตอรี่เราเนี่ย cycle หรือว่าอะไรมันเพิ่มขึ้นแล้วก็สุขภาพแบตมาลดลงเพราะไอ้ตรงนี้แหละครับ ผมแค่ปิดเครื่องก่อนนอนแค่นั้นเองนะ แล้วผมก็มาเปิดอีกทีตอนตื่นนะ อันนี้คือที่ผมทำมา1ปีนะ ก็จะสังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ผมเนี่ย cycle น่ะมันถึงได้น้อยครับ และสุขภาพแบตเนี่ยมันก็ยังไม่ลดนะครับ แต่ระหว่างวันเนี่ยผมใช้งานหนักหน่วงมากเลยนะ ปกติเลยนะ คือสมมติใช้ได้เนี่ยเต็ม 80 เนี่ยผมเพิ่งเปิดมานะครับ 80 ปุ๊บนะครับ พอผมใช้ ปุ๊บมันเหลือ 60 ผมก็ไปชาร์จเลย ผมไม่เคยปล่อยให้มันหมดเลยนะ หรือว่านานๆทีจะปล่อยให้หมดนะ แล้วก็ยังไม่เคยได้ชาร์จแบบเต็ม100เลยนะ เพราะว่าเวลาผมใช้งานไปปุ๊บเนี่ยสักประมาณ 30-40% เนี่ย ผมก็ไปเสียบชาร์จนะครับ ผมก็จะใช้อยู่แบบนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือตัวนี้ครับ limit การชาร์จอะครับ มันจะอยู่ตรงแบตเตอรี่นะ แล้วก็ charging ตรงเนี้ยนะครับ คือตรงเนี้ยผมปรับไว้ที่80% นะครับ แค่นั้นเองนะ เนี่ยปรับไว้ 80% ไม่เคยปรับถึง100เลยนะครับ ก็คือปรับไว้ 80% หรือเพื่อนๆท่านไหนที่ปรับถึง100ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับ set limit 100อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่มันจะมีไอตัว Optimize Battery Charging เนี่ยก็เปิดไว้หน่อยก็ดีนะครับ เปิดไว้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะคงไว้ที่ 80% นะ แล้วนานๆทีมันถึงจะเต็มให้เรา100นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมปิดแบบนี้เลย เพราะว่าผมลองใช้แล้วเนี่ย 80% เนี่ยผมใช้ได้ทั้งวันนะครับ ถ้าออกไปข้างนอกก็คืออยู่ได้ทั้งวันนะครับ แต่ถ้าไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไปต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะเปิดให้ชาร์จเต็ม100นะครับ ก็จะใช้ได้งานได้เยอะขึ้นอีกนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะช่วยลดรอบ cycle นะในการชาร์จแบตเตอรี่ลงไปได้นะครับ นี่นะ แล้ว health มันก็จะเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ นี่ตอนนี้นะครับ จะสังเกตได้เนี่ยตรงกราฟตรงนี้ครับ ว่าไอ้หลังก่อน6โมงเนี่ยมันไม่มีเส้นขึ้นเลยเห็นปะเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมปิดครับ เดี๋ยวผมจะย้อนมันย้อนได้ปะมันย้อนวันได้ไหมเนี่ยมันย้อนวันได้เห็นไหมอันนี้คือเป็นระหว่างวันนะครับ เนี่ยจะสังเกตได้ว่าก่อน6โมงเนี่ยมันไม่มีขึ้นเลยเพราะว่าผมปิดเครื่องนะครับ แล้วผมมาเปิดตอน6โมงแล้วผมก็เล่นมาตลอดเนี่ย แล้วผมก็เพิ่งมาชาร์จก่อนจะเข้านอนนะ พอได้แค่ไหนผมก็ปิดเครื่องแค่นั้นเลยนะครับ เนี่ยผมให้ดูทุกวันเลย ผมจะปิดหมดทุกวันนะ เนี่ย เนี่ยนะครับ แล้วก็มาปิดตอนนี้กับตอนก่อน6โมงเห็นไหม เนี่ยครับทุกวันเลยนะครับเนี่ยอันนี้ตื่นเร็วหน่อยก็ตี 5นะครับ ปิดนอนเร็วหน่อยก็2ทุ่มอะไรเงี้ยผมก็ปิดแล้วนะครับ มันก็จะใช้งานอยู่แค่ตรงช่วงตรงนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือเป็น เทคนิคนะที่ผมใช้อยู่นะครับ คืออันนี้ผมสงสัยมานานแล้วนะ ทั้งปีเนี้ยผมก็เลยลองใช้แบบนี้ปรากฏว่าเฮ้ยสุขภาพแบตมันไม่ลดจริงๆครับ แล้วมันก็เครื่องเราอ่ะมันก็เหมือนได้พักด้วยอ่ะนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีส่วนตัวของผมนะ เพื่อนๆท่านไหนมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ หรือว่ามีวิธีอื่นแนะนำเนี่ยก็แนะนำผมมาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวคือผมใช้แบบนี้นะ แล้วมันได้ผลนะ อันนี้คือผมแชร์ให้ฟังนะครับ หลังจากที่ผมทำมาแล้ว1ปีผลที่ออกมามันก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ หวังว่าเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังมองหาวิธีการที่จะแบบทำยังไงให้สุขภาพแบตมันลดน้อยๆนะครับ หรือว่าลดช้านะครับ ก็ลองเอาวิธีของผมนะครับ ไปประยุกต์ใช้กันได้เนาะนะครับ ก็อันนี้ใช้มาจริงๆแล้วปีนึงแล้ว นะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองใช้ไปแบบนี้อีกสักปีนึง เดี๋ยวจะมาดูว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเหลือสุขภาพแบตอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังครบ100อยู่นะครับ ก็ลองดูครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย